สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทางช่อง YouTube จตุรงค์การเกษตรครับ คลิปนี้นะครับขอนำท่านผู้ชมกลับไปสู่แปลงมันสำปะหลังนะครับ ของเป็นมันพันธุ์ห้วยบง 90 ครับ เป็นแปลงที่ยางรถไถระเบิดอยู่ 2 ปีซ้อนนะครับถ่ายทำไว้ที่ 30 ตุลาคม 66 เนาะ ปี 65ก็ระเบิด 66 <laughs> ก็ระเบิดก็ยางหัวนะครับว่ามันระเบิด นะครับ ก็เลยพาไปรับชมนะครับ ความคืบหน้านะครับ พัฒนาการของแปลงมันสำปะหลังห้วยบง 90 นะครับ ปลูกตุลาคมนะครับ 66 กันยา สิงหานะครับ สิงหา ก็จะ 10 เดือนแล้วนะครับ ก็จะพาไปดูพัฒนาการของเขา ว่ามันสิตายแรงนะครับ เมื่อกี้นะครับ นี่ก็เป็นเนี่ยทีมงานมาปลูกนะครับ เมื่อเดือนตุลาคม 66 เนาะ นะครับ เนี่ยนะครับ ข้างหลังก็จะเป็นปัก ท่อนพันธุ์แล้วนะครับ ให้ดูตั้งแต่เริ่มต้นนะครับ ย้อนความเก่านะครับ ให้เบิ่ง เอาทีมงานกินตำบักหุ่งนะครับ นี่เป็นพัฒนาการเมื่อสักเดือนที่แล้วนะครับ น่าจะเป็นเดือนที่ 9 นะครับ ก่อนฝนสิตกนะครับ มันจะเหมือนมันจะตาย แหล่มีตายแหล่นะ มันก็ไม่ค่อยยืดนะครับ มันอายุเยอะแล้วนะครับ ในที่แปลงนี้มันปลูกต่อเนื่อง มันขาดการบำรุงดินเนาะ นี่คือผลพวงของการบำรุงดินอย่างไม่เพียงพอเนาะ นะครับ ดินก็เป็นดินทรายขี้เป็ดนี่แหละครับ พังง่ายๆนะครับ เดี๋ยวไปดูปัจจุบันมันจะเป็นยังไงครับ เดือนที่ 10 เขานะครับ ดูพัฒนาการครับ กับห้วยบง 90 ครับ
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทางช่อง YouTube จตุรงค์การเกษตรครับ มาเบิ่งกันอีกเดือนที่แล้วเบิ่งไปแล้วนะครับ ตอนนี้เป็นวงรอบของเดือนมิถุนากรกฎานะครับ ต้น ที่เขากรกฎา โอ้ พี่น้อง ตกหลุม ห้วยบง 90 เกษตรออฟถามว่ามันแตกงาบ่บ่แตกงาบ่แตกงามั่งพี่น้องเบิ่งออกได้ออกไปให้เบิ่งบ่เป็น นะครับ ความก้าวหน้าครับ ห้วยบง 90 สูงขึ้นมานิดนึงนะครับ เดี๋ยวก็จะได้กู้แล้วมั่งนี่ ตุลาปลูกตุลานะครับ เมื่อกี้ว่ามันตายแดดตายแรงนะครับ เนี่ยนะครับ เว้นระยะห่างไว้นะครับ เป็นมันห้วยบง 90 นะครับ เดี๋ยวจะพาเบิง ไปเรื่อยๆ รถไถก็สิเขามาปั้นยากแล้วมั้งมันติดลมพี่น้อง ปั้นก็สิปั้นได้อยู่ละ อีกจักรอบหนึงใส่ปุ๋ยก็สิยืดขึ้นแล้วมั้งนะครับ กรกฎาสิงหากันยายังได้อยู่ดอกยังได้อยู่ ตุลาจังกู้ก็ได้ดอกนะครับ นะครับพอถึงฝนแล้วใบมันจะไม่เหมือนเพื่อนนะครับ สีบ่คือกันเลยเห็นไหมครับ กับไรข้างๆนะครับ ของเขามันเป็นห้วยบงนะครับ ห้วยบง90จักแตกง่าบ่แตกนะแอปอัพ นะครับ มันต้นหัวใหญ่ได้พี่น้องนะครับ นี่นะครับ ยาวลงไปพุ่น ปลูกตุลาคมนะครับเพิ่นใส่ปุ๋ยยังบ่ทันได้ใส่ปุ๋ยหรอกมั้งพี่น้องแต่ร่องพื้นพุ่นละนะครับ บ่ได้เอาหุ่นนะครับเพราะว่าเราเอารถไถเข้ามาตีเอาเลยนะครับ แต่ตอนนี้นะครับมันน่าจะยากแล้วล่ะเพราะว่ามันโตแล้วก็ เกิน6 เดือนขึ้นไปก็ไม่ค่อยมีใครเข้ามาทำแล้วนะครับ นอกจากเพิ่นที่ฉีดยาเอาเด้อ นะครับ แปลงนี้มันมาดูแลไม่ถึงสักทีครับ มันบ่ต้นใหญ่เลยพี่น้องมันต้นเตี้ยๆหนึ่งเนี่ย มันก็แปลกเขาบอกว่ามันเป็นมันที่ปลูก บ่คือกัน ทั้งๆที่มันเป็นห้วยบงเหมือนกัน พอไปปลูกอีกแปลงหนึ่งของเราสูงครับสูงท่วมหัวเลยครับ แปลกแปลกแปลก จะได้เบิ่งเป็นระยะอยู่แล้วพี่น้องนะครับ ห้วยบง90แล้วว่าติเบิ่งใบมันพี่น้องเบิ่งใบ มันสิคือบ่ซั่นน่ะ อุปกรณ์ที่ขวดให้หัวมันบ่เบิ่งปานใดครับ ก็เลยบ่ควรได้เบิ่งดอกพี่น้องนะครับ ผ่านอยู่ละพี่น้องเพราะมันถึกฝนนะเมื่อกี้เนี่ยมันว่ามัน ช่วงเมษานะครับคิดว่าเขาจะไปไม่รอดแล้วนะครับ แต่ว่าน้องบอกว่า เขาปรุงดินไม่ทันนะครับพอไถเสร็จก็จับปลูกเลย พอจับปลูกเลยก็มีปัญหาเนี่ยนะครับดินขาดแร่ธาตุ มันเลยไม่ โตเท่าที่ควรนะครับ มันแตกงาอยู่ด้วยล่ะกอบ เอาเบิ้งเอาพี่น้องนะครับ โอ้ยาวลงไปพุ่นนะครับ ติดกับให้คางเคียงเพิ่นนี่แหละที่เป็นปลูกนาคขาวนะครับ แต่แบบนี้ก็กู้ง่ายครับเก็บกู้ง่ายเพราะว่า ต้นไม่ใหญ่นะครับเคยล่อง72นะครับหัวดีแต่ว่าน้องว่ามันหลุดมาสั่นนะครับ สีเห็นไหมฮะสีมันจะไม่เหมือนกันสีเขียวๆของเขาจะไม่เหมือนกันพันธุ์ของเรากับของเขานะครับ ทีนี้นะครับพอเอาออกเนี่ยนะครับจะหาพันธุ์ สิเอามังกรขาวมาลงมั่งใหญ่นะครับห้วยบงสิว่าเอาห้วยบงจะไปลงแปลงอื่น คือวิเคราะห์แล้วมันไม่ถูกกับดินแปลงนี้นะครับ ดินแปลงนี้มันแร่ธาตุน้อยนะครับ ปลูกอ้อยก็ไม่ได้ผลนะพี่น้องนะครับ ปลูกได้แต่มัน เป็นดินทรายครับเนี่ยมึงทรายขี้เป็ดนะครับเนี่ยเห็นไหม รถไถเขาได้ดีเลยล่ะนะครับ แต่ว่าในทางทฤษฎีเพิ่นวิจารณ์ไว้ว่า นะครับถ้ามันเข้าช่วงนี้นะครับ รถเขามาตีมันบ่สะดวกแล้ว มันจะไปเฮ็ดไอ้หากหากินมันนะครับ เพิ่นมาจังซั่นเด้ นะครับ ห้วยบง 90 ต้นบ่ใหญ่ครับเพียงข้อผมนี่แหละ นะครับ ย่างได้สบายในระหว่างร่องนะครับ มันเพิ่งผ่านพ้นนะครับช่วงของหน้าแล้งมานะครับ ใบนี่โอ้โหคิดว่าจะไม่รอดแล้วนะครับ เอา โอเคอยู่ดอก นะครับ คุยเรื่องมันสำปะหลังทีไรนี่เอทานอลจะแวบเข้ามาหัวทุกที <laughs> นะครับ จับตาเบื้องนโยบายนะครับ นโยบายพลังงานนะครับว่ามันจะสนับสนุนแล้วก็หรือว่าจะอุดหนุนพืชพลังงานจำพวกอ้อยและ มันสำปะหลังยังไงนะครับ สำคัญคือมันเนี่ยแหละครับ มันสามารถที่จะทำดึงราคาให้กระเตื้องได้นะครับ เพราะว่าโรงงานเอทานอลเนี่ยเขาขายผลผลิตเขาไม่ได้เนี่ยนะครับ เขาก็ต้องดิ้นรนหาว่าคุณจะเปิดช่องให้ผมไปขายต่อที่อื่นได้ไหมนะครับนอกจากขายเป็นน้ำมันอย่างเดียวนะครับ ถ้ามันไปทำตรงนั้นได้นะครับพ่อค้าก็จะกว้านซื้อพวกนี้แหละมันสำปะหลังเนี่ยแหละครับ ไปทำ เพราะทุกวันนี้เราค่อนข้างที่จะพึ่งพานะครับพึ่งพา รายได้จากการส่งออกไปประเทศจีนมากไปหน่อยนะครับ ส่วนอุตสาหกรรมภายในประเทศของเรานะครับอย่างเช่นพวกอุตสาหกรรมอาหารสัตว์เนี่ยนะครับผมว่าถ้าดึงวัตถุดิบนะครับ พวกนี้ไปใช้มากๆก็จะดีนะครับ พวกโรงงานมันเส้นก็จะขายได้นะครับ เวลาเขาซื้อเขาก็ไม่ซื้อตรงหรอกจากเกษตรกรเขาก็ซื้อจากโรงงานมันเส้นอยู่ดีนะครับไปทำส่วนประกอบของอาหารสัตว์อย่างพวกนะครับอาหารโคอาหารหมูนะครับ ของราชบุรีเนี่ยนะครับเคยมีงานวิจัยเก่าๆของมอเกษตรนะครับใช้ นะครับบดแป้งหัวมันสำปะหลังนี่แหละครับเป็นแป้งมันนะครับเป็นส่วนผสมแทนนะครับ ใช้แทนลำเลยล่ะนะครับ แล้วก็ผสมโปรตีนมันอาจจะน้อยแต่ว่าเขาไปใช้วิธีการ เอา ปลายข้าวกับ ถั่วเหลืองเข้ามาผสมนะครับ จะอัดเม็ดหรือว่าจะใช้ผงละเอียดเลี้ยงหมูนั่นก็โอเค มันมีวิจัยมันมีทางทำอยู่แล้วครับ เพียงแต่ว่าเราต้องเพิ่มสัดส่วนให้หัวมันสำปะหลังเนี่ยไปใช้ประโยชน์ได้มากขึ้นในหลากหลายของอุตสาหกรรมนะครับ นอกจากที่ทุกวันนี้ขายเข้าสู่โรงงานแป้งมันนะครับ แต่ก็เป็นที่น่าสังเกตอีกแหละแป้งมันยังอยู่ที่ 17-18 บาทนะครับ แต่ว่า พอมาซื้อของเรามันบาท 50ผมก็เลยงงๆว่ามันยังไงนะครับ คืออย่าไปทำลายตัวเกษตรกรเองเลยนะครับ มันจะเป็นเหมือนอ้อยนะครับ ที่ส่งเสริมให้ปลูกจนล้นตลาดนะครับ ทุกวันนี้ก็มีสภาพปัญหาก็คือว่าเกษตรกรไม่ปลูกแล้วนะครับ ถ้าจะบอกว่าเกษตรกรไม่ปลูกแล้วจะไปทำอะไรกินเขาก็มีพืชมีทางอื่นนะครับ มันมีทางเลือกอยู่แล้วนะครับ เพียงแต่ว่าจะไปบีบ คือเราต้องมองว่านะครับ ผู้โรงงานแปรรูปต้องมองว่าเกษตรกรเนี่ยคือหุ้นส่วนนะครับ ถ้ามองว่าเป็นลูกไร่เมื่อไหร่เนี่ยนะครับพอเขาเลิกปลูกเนี่ยมันก็จะหนาวอีกนะครับ เพราะว่ามันมีพืชนะครับ หลากหลายเป็นทางเลือกที่เขาให้ที่เขาเลือกปลูกนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเล่นกดราคาอย่างนี้นะครับเขาก็ไม่ปลูกอะนะครับ เหมือนอ้อยครับตอนนี้แย่งกันนะครับ ผลผลิตโรงงานที่อยู่ข้างๆกันนะครับ ใครให้เยอะกว่า ใครดูแลดีกว่า ใครส่งเสริมปัจจัยการผลิตดีกว่าเขาไปที่นั่นนะครับ เป็นธรรมชาติของมนุษย์นะครับ มันสำปะหลังก็เช่นเดียวกันครับ อย่าเห็นเกษตรกรเป็นลูกไร่นะครับ จงเห็นเป็นหุ้นส่วนที่สามารถผลิตวัตถุดิบให้ท่านไปแปรรูปได้อย่างต่อเนื่อง ถ้าท่านคิดอย่างนี้ได้เมื่อไหร่นะครับ มันโอเคครับไปกันได้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ เบิ้งห้วยบงเด้อนะครับ